ผมอยากที่จะให้พวกเราได้มีโอกาสผ่ากันบ้าง
ค่ะ แต่ละกลีบเนี่ยจริงๆแล้วคือหนึ่งดอก
โอ
เป็นด้อกข้างนอกกับดอกข้างใน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับ Bio O Yeah วันนี้ครับเราเริ่มด้วยคำถามว่าพืชทุกชนิดต้องมีดอกหรือเปล่า
ไม่จำเป็นครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องมีดอกเพราะอะไรครับปังปอน
เฟิร์นเป็นพืชแต่ก็ไม่มีดอกแต่ใช้สปอร์แทนในการสืบพันธุ์ครับ
โอ้โห วันนี้ครับเราด้วยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพืชและดอกไม้ผมขอแนะนำทุกคนเลยครับอาจารย์ปูเป้ครับเจ้าแม่ดอกไม้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ปูเป้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับอาจารย์ปูเป้เอาโมเดลดอกไม้มาให้ดูเพื่อจะได้รู้จักกับส่วนประกอบต่างๆของดอกไม้อาจารย์เอาเลยเริ่มเลย
ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ทั่วไปนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบเป็นสี่ สี่ชั้นเรียกว่าสี่วงนะคะ
อืม
วงแรกเลยจะอยู่ข้างนอกสุดก็คือวงกลีบเลี้ยง ถัดมาเป็นวงอะไร กลีบดอกค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
เข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นเป็นวงเกสรเพศผู้อ่าแล้วก็วงชั้นในสุดก็จะเป็นวงเกสรเพศเมียอ่าตรงนี้เป็นรังไข่ใช่ไหมคะ
นี่เลย
ตรงนี้ก็เป็นก้านเกสรเพศเมีย แล้วก็ยอดเกสรเพศเมียอ่าโอเค
เราไปดูดอกไม้จริงๆดีกว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะศึกษาดอกไม้เหล่านั้นกันครับโอ้โหดอกไม้เต็มไปหมดเลยครับอันไหนที่มันมันคล้ายๆกับโมเดลก่อนเลยครับอันดับแรก
อ่าโมเดลคล้ายๆกับโมเดลก็จะเป็นกุหลาบค่ะ
นี่เลยดอกกุหลาบ
กุหลาบก็จะมีชั้นข้างนอกสุดคือกลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกใช่ไหมคะ
กลีบเลี้ยง
แล้วข้างในก็จะเป็นเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมีย
อาจารย์ปูเป้ครับแล้วดอกสวยๆตรงนี้ล่ะครับหน้าตาเขาเป็นยังไงเนี่ยข้างในมันดูยุบยับไปหมดเลยเนี่ย
ทานตะวันเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนคนอื่น มันเป็นช่อดอก
อ๋อ
หนึ่งดอกที่เราเห็นเนี่ย มีดอกเล็กๆอยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราผ่าดูนะ เราก็จะเห็นดอกเล็กๆอยู่บนฐานรองช่อดอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็แต่ละกลีบเนี่ยจริงๆแล้วคือหนึ่งดอก
อ๋อ
เป็นดอกข้างนอกกับดอกข้างใน
นี่อาจารย์ปูเป้ผ่ามาแล้วหนึ่งอันผมอยากที่จะให้พวกเราได้มีโอกาสผ่ากันบ้างดีไหม
ค่ะ อืม
ก่อนที่พวกเราจะได้ผ่ากันให้อาจารย์ปูเป้ลองผ่าให้ดูก่อนดีกว่านะครับเริ่มจากดอกแรกนี่เลยนี่เลยดอกลั่นทม
ดอกลั่นทมนะคะ
ครับ
ก็เราก็จะให้ดู อ่านะคะ
โอ้เห็นส่วนประกอบต่างๆไหมอะที่เราคุยกันเมื่อกี้สี่ชั้นสี่วงนั่นน่ะ
นะคะ นะคะ อ่าแล้วมันก็จะมีเกสรเพศผู้ของมันติดอยู่ข้างในนะคะเกสรเพศเมียเรามองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมเราไปดูใน
ใต้กล้องดีกว่าเราไปดูใต้กล้องดีกว่าดู
จอเลยเราไปดูในจอเลยตรงนี้ก็จะเป็นเห็นเกสรเพศผู้ใช่ไหมคะเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียทีนี้ดอกเนี้ยยังอ่อนอยู่เมื่อกี้ที่เราตัดมันยังตูมอยู่ใช่ไหมคะอ่าถ้ามันบานแล้วมันก็จะเป็นมีเมล็ดนี่มีเมล็ดเริ่มมีเมล็ดเห็น้ไหมคะเห็นสองรังไข่ไหมสองรังไข่ไหม
โอ
เห็นนะครับ
อ่าพอมันติดผลมันก็จะเป็นสองสองผลกลายเป็นแบบนี้
อันไหนคือผลหนึ่งครับอ๋อนั่นคือสองผลติดกัน
สองผล นี่คือสองผลติดกัน
โอ
อ่าข้าง้ในมีเมล็ด
ข้างในมีเมล็ดเอาลองลองแหวกดู
นี่ข้างในมีเมล็ด
โอ้ไม่มัน
อ่า
ใหญ่โต
มาโหดมได้ไหมคะ
เออมันมันจะอาจจะคันนิดหน่อย
เอาลองดมกินได้ไหมครับ
<laughs> อาจจะคันนิดหน่อยเออจริงๆแล้วมันจะเป็นเมล็ดแบบที่มีปีกด้วยนะนี่ก็เป็นเมล็ดลั่นทม
โอ้
นะแล้วก็
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ที่คล้ายๆกันก็จะเป็นพวกดอกรักนะดอกรัก
ดูดอกรักดูดอกรัก
นะคะดอกรักตรงนี้ก็จะเป็นรังไข่ใช่ไหมคะมีสองรังไข่เห็นไหมแล้วก็มีก้านเกสรเพศเมียขึ้นไปข้างบนค่ะ
เดี๋ยวลองขยับดูข้างบนมาหน่อยดีไหม
อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นยอดเกสรเพศเมียเมื่อกี้นี้จะเห็นเป็นก้านเกสรเพศเมียมันขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเนี่ยก็จะเป็นยอดเกสรเพศเมียตรงนี้เป็นกลุ่มของเรนูที่ติดอยู่นะคะตรงนี้สองข้างเอ่อมีจริงมีห้าอันที่อยู่บนยอดมงกุฎ
อืม ให้เราได้ลองผ่าดูบ้างดีกว่า
อ้าวผ่า
ผ่าง่ายที่สุดคือผ่ากุหลาบเลยมา
กุหลาบ อ่าเห็นตรงนี้ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เราผ่าออกมาส่วนที่หุ้มอยู่นะจริงๆแล้วทีนี้ก็คือรังไข่แต่ละอัน
อ๋อมันมีรังไข่หลายอัน
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ก็จะคือดอกดอกของทานตะวันดอกทานตะวันเนี่ยมันก็จะออกมาจากฐานดอกดอกตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็แต่ละดอกก็จะเป็นเรียงอยู่เรียงอยู่ตรงนี้
เราก็ดึงออกมา
อ่าแล้วดึงออกมา
หนึ่งดอกย่อยนั้น
ไอ้ตรง เอ่อข้างในมันก็จะเป็นดอกเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ก็จะมีเกสรเพศผู้แล้วก็รังไข่อยู่ข้างล่างนี่คือรังไข่ใช่ไหมแล้วรังไข่พอเวลามันติดอันนี้คือหนึ่งผลที่เราเห็นเป็นเมล็ดทานตะวันนี่เอง
อ๋อ นี่ก็คือหนึ่งผล
นี่ก็คือหนึ่งผล
นี่คือหนึ่งผลนะครับ
ซึ่ง
นั่นก็แปลว่าหนึ่งดอกจะได้ผ่ลเต็มไปหมดเลยแบบนี้
ใช ใช่แล้วอยู่บนฐานรองดอกตรงนี้
อ๋อ
อยู่บนฐานรองดอกตรงนี้
วันนี้ครับเราได้ผ่าอาจารย์ใหญ่ดอกไม้กันเรารู้ว่าองค์ประกอบหลักของดอกไม้นั้นต้องมีอยู่ด้วยกันสี่วงแต่มันหมายความว่าดอกไม้ทุกดอกจะต้องมีครบทั้งสี่วงอาจจะหายไปหรืออาจจะมีสิ่งพิเศษเพิ่มเติมมาก็ได้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปูเป้อย่างยิ่งครับที่มาชวนน้องๆได้ผ่าดอกไม้กันครับขอบคุณอาจารย์ปูเป้หน่อยแล้ว
ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับความรู้สนุกๆกับชีววิทยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปของ Bio O
เย้
Yeah วันนี้สวัสดีครับ